ลำดับต่อไปขอเชิญ แขกผู้มีแขกเอ้ยแขกผู้มีเกียรติ มานั่งที่เก้าอี้ได้แล้วนะครับ ได้เวลาเปิดคลิปแล้ว ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็มาที่เก้าอี้ครบทั้งห้าท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอกล่าวเปิด part ที่สี่ณบัดนี้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันใน Enshrouded part ที่สี่ซีซั่นสองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ
ผมใครครับ
กับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะไปเที่ยวแบ็กไมล์กันนะครับ เราก็ warp ไปที่อ่าแท่นบูชานี้ได้เลยครับ ไป ปิงปิงไปแล้ว เวลสิบห้าไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเวลสิบห้าเนี่ย โอ้
ดูสภาพแต่ละคน
ผมว่าตรงนี้มันต้องมีของว่ะ
เอ้า เฮ้ยทำไมมีตัวนอนตาย
เฮ้ยสู้ได้อยู่นะ เวลธรรมดา
แน่ใจ
ศัตรูธรรมดาอยู่
ไอ้พวกนี้มันมีแต่พวกกิ๊กก๊อกลูกกระจอกเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นี่มีกล่องตรงนี้มีกล่อง ก็เปิดก่อนเลยโอ้ ใครจะเอาอะไรก็มาหยิบเลย ผมเอาอันนี้ไป
โอ้โฮยิงไม่สะกิดมันเลย
อืม
ยิงไม่เข้า
นี่ผมได้ของใหม่มาพอดี ผมได้ลูกตุ้มมัน เอาลูกตุ้มกระแทก อุ้ยมีคนตายแล้วคนหนึ่ง
เออ โอ้ พี่มูมูตายนี่
วันเอชคิวจริงวะ
สร้างแลนด์มาร์คไว้ตรงตรงนี้ก่อนไหมเนี่ยตรงลาลาเปลวเพลิงเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีตัวตึงสองตัวนะอย่าลากมานะ ใครลากมาให้เคลียร์คนเดียวนะ
มันมองหน้าพี่มันมองหน้า
นะ
อ่าไม่มีใครลากนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่วิ่งแต่วิ่งไล่ไปแล้ววิ่งไล่ขึ้นไปแล้ว
เออ เอาแล้วละ รับผิดชอบร่วมกันครับ
ไอ้
<laughs> รับผิดชอบร่วมกัน
ไอ้
เบาๆเบาๆอย่ามันรู้ อย่ามันรู้
เอ้า ล่วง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 
เบาๆ ตายปะล่ะ
ได้เลยได้เลยพี่
รู้แล้วแหละ
เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งเกิดใหม่เลยครับไม่ต้องรอ อุ้ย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 ตัวตึงมา ตัวตึงมา ตีหนึ่งหลอดนะครับทุกคนระวังไว้ดี เฮ้ย
เอ
ถือคาถาฮิวปุ๊บมันวิ่งใส่เลย
มันมีแต่พวกกิกกี้เท่านี้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่
ได้ได้ได้
เข้ามาจอยได้เลย
มีพี่ขึ้น
อุ๊ย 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 อะไรอะ อะไรอะไร
กิกกี้เวลสิบห้า อะไรเลยตายเหรอ
อะไรสวนหลัง ไม่ใช่อะไรสวนหลังมาเมื่อกี้ หายไปเกือบหมดหลอด
หนุ่มนาหรือเปล่าส่วนหลังอ่ะ
อืม
โอ้เยอะจัง
อุ๊ย
โอ้เยอะจัด
เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณครับ
ผมอัพ skill ดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ มา ตั้งแต่ต้อง critical ศัตรูเยอะจัดเอ้าตาย ใครมาทำลายโปเต้
ไม่น่าอยากมีประโยชน์ขนาดนั้น
โปเต้อย่ารีบตายสิ
<laughs>
อือฮึ
อยากมีประโยชน์ไงแบบมานาหมดอะอยู่ไม่ได้ก็อยากเข้าไปฟัน
ฮะ
เมฆขอซาวดิ กูแค้น กูแค้น
กูแค้นกูแค้นออกมา
<laughs>
อื้อฮือ
กูชอบอะดีว่ะ กูแค้นไอ้เหี้ย ทุกคนมาช่วยผมที ผมกำลังจะตาย
เดี๋ยวสิเบอร์
ผมยังไม่ตายหรอก ศัตรูจะตาย
ผมนี่จะตายโดนแมง
เออเออใครยิงวะ
โดนแมงกินนั่นแหละ
นี่ไง อยู่บนเนี้ย
ไม่นะจิวแปะธง
ขึ้นมาเร็วทุกคน
มันมีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ้ยนี่ไงนักธนูก็ว่าอะไรมันเดินเบียดกันวะนึกว่าเพื่อน
นี่ไงกล่องทอง มันต้องมาให้ครบทุกคนอ่ะ มันจะได้พร้อมกัน เฮ้ย เอาอะไรหยิบมาเลย เอา มีธนูอันหนึ่ง มาแล้ว คุณหมูนำเลย
ปะวะใช่แหละ
ได้เปล่า
ผมเป็น
นี่ไง
ใช่ดิ
ฮิวเหรอ
quest มันไปทางนี้
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะทุกคน
โอ้ชิบหายแล้ว
อุ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอื้อ
ไม่
อื
หือ
บอก อื้อหือเกือบแล้ว
ม
เกือบแล้ว
เดี๋ยวไล่ฟัน healer อีกแล้วช่วยด้วย
นั่นแหละ เวรกรรมของ healer เป็นอย่างนี้แหละ เป็นคนดีไม่ได้หรอกเกมเนี้ย
เกมนี้เป็น healer แล้วโคตร
อื้อหือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนึ่งฮิตสองคิว นี่มันเก่งเกินไปแล้ว
ส่งเวลาหน่อยครับส่งเวลาหน่อยครับ
เก่งเกินไปแล้ว โอ้โห ไม่ชอบใจเลยพ่อหนุ่มคนเนี้ย เมื่อกี้นี่เกือบสามคนแล้วนะ ที่โดนฟันรอบเดียวอะมาตัวนึงมาตัวนึง แนะนำให้วิ่งครับ อ่า ไม่แนะนำให้หยุดเดิน
นี่ตัวเดิมอีกเหรอ
วิ่งครับ วิ่งครับ อากาศดีครับตัวนี้
อืม
แล้วแล้ว เหล่าชายฉกรรจ์ ก็ผ่านหมอกมาได้ ถึงแบ็คไมล์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหน มีใครตายไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ และนี่คือเส้นทางป่าดงดิบที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ข้อควรระวังก็คือมันจะมีไอตัวขาวๆที่มันคอยตอดเราอยู่อะ
ผมว่าน่าจะวันคิดไอ้ตัวนั้นอะ
เฮ้ยไม่ฮิตไม่ฮิต ไม่ฮิต แต่แค่มาเยอะเฉย
โอ้โห
ๆยังไม่ถึงนะ ตอนนี้เราต้องสู้กับไอ้ไอ้พวกแย้แย้บ่อโคลนอีก เฮ้ยรู้สึกว่าแย้บ่อโคลนตีแรงนะเนี่ย
หวานรอคนแก่ด้วย
เอาไงดี เราวิ่งไปฝั่งนู้นก่อนไหมแล้วค่อยวางวับ
เดี๋ยวไอ้ที่หน้าจุ่มนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตุยไง
โอ้โดนธนูยิงไงพี่
<laughs>
อืม
ผมแนะนำให้วิ่งจูกนะครับ อย่าเพิ่งสู้ <laughs> ไม่งั้นเราจะเป็นเหยื่อ
อุ้ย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 
เราเป็นเหยื่อแน่ๆ บ่อเนี้ย ไงตรงนี้มีแทมบูรีน
อุ้ย มันน่ารักนะ
อ่ะลองดู
<laughs>
ลองดู เอาไปเลี้ยงดิซาลาเมนเดอร์ไงเอาไปเลี้ยงดู เดี๋ยวนี้เราไปเปิดหอกันก่อน ตามมาครับ
อืมโอเค
นี่ไงผมเจอแล้ว ไอ้ที่ถามหา นี่นะ อย่าเพิ่งฆ่ามันนะ เราต้องฆ่ามันตอนที่มันไม่รู้ตัว มันรู้ตัวแล้ว
บนหัวบนหัวบนหัว
เราต้องฆ่ามันตอนที่ไม่รู้ตัวแต่มันรู้ตัวแล้ว
มันรู้ตัวแล้ว ผมมีกี่ตัววะเนี่ย ถ้าเราอยากรู้มันตีแรงไหมเราต้องลองให้มันตีดู โอ้ ก็แรงอยู่นะ
ไม่เคย
อุ้ยมันมันตัวมันเต็มไปหมดเลยแยกมันแยกตัวได้
มันแยกร่างได้
เฮ้ย
มีผึ้งด้วยครับ
เมฆตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันแรงละ
โอ้ชิต
จะตาย จะตาย
ต่อต่อมาต่อต่อต่อมา
จะตาย ต่อยตัวหนึ่ง
เพื่อ
โหไม่ทันหิวไม่ทันโทษที
อืม
ไม่ได้ครับเลือดผมน้อยอยู่แล้ว
อุ้ย
ต่อมันแพ้ มันแพ้ไฟอะเราต้องใช้ยาฆ่าแมลง ใครมีเวทยาฆ่าแมลงไหม
อือหือ
ผมว่าเราต้องมีคนวางวาร์ปสักคนหนึ่งว่ะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆหอแล้วค่อยวางก็ได้ ตรงไหนใกล้ๆหอมั่งวะเนี่ย หอมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหัวเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ไม่ตัวไม่ตัวหนึ่ง ขมันขมัน อย่าฆ่าแมลง
อืม
เดี๋ยวเราต้องบินไปทางนี้ครับทุกคน บินตามมาเลยครับ
อื้อหือเหล็กในสามอันอ่ะ
วางให้หน่อยวางหรือยังครับยังไม่วางครับ
เดี๋ยวผมบินไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยระวังมุระวังลงบ่อนะ
เฮ้ย เอ๊ะ
ลงบ่อนะ
ชิปชิปชิปอ่าดีอ่าชิปอ่าชิปหายแล้วอ่ะ
ไปแล้วครับบุกจุกแล้ว ผมดีแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วครับ
เออ
โอเค
ตายแน่ๆ มันปรับเปลี่ยนใหม่แบบว่ารู้สึกมันหน้าตาไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ ชิปหายละแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปหาที่วางก่อน
เรียบร้อย
โอ้หมูโคตรเยอะ
เดี๋ยวนะ
โอ้เยอะจัด
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย
เอาใกล้ๆหอใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหาก่อน ใกล้ๆหอ หออยู่ไหนวะเนี่ย
ที่วาร์ปเราอยู่ไหนนะ
ไอ้
เอ้าเราไม่มี
ยัง
ดอกไอ้ดอก
เราไม่มีแท่นวาร์ปอ่ะ
ยังยัง นี่ไงอยู่ที่ผมนี่ไง ผมกำลังหาที่วางอยู่เนี่ย ผมเจอไอ้ม่วงๆไล่ตามมาเป็นร้อยเลย ชิบหายแล้วเป็นร้อยเลย
เมฆเมฆเมฆไหวไหมเมฆ
ไอ้
เฮ้ย ใครรู้ ใครรู้พิกัดของหอปิงให้ผมหน่อย เพราะผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว อยู่โคตรไกลอ่ะ
เมฆทนไว้ทนไว้ทนไว้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สวัสดีพี่อือหือ
ผมโดนศัตรูตามเป็นล้านเลย หรือหันหลังไปนี่ม่วงเลยอ่ะ ม่วงเลยอ่ะ
แล้วมันตามแบบว่าตามสุดขอบโลกเลยนะตัวเนี้ยบินหนียังไม่พ้นอะ
นั่นละ สวยละ สวยละทุกคน
น่าจะวางผมตายแค่ตัวนั้น
โอ้แล้วหมู หมูอีก ดีนะผมมีแหวนรี stamina โอ้ย จะตายครับจะตาย จะตาย
เออวางอันนั้นเลยพี่วางแท่นวางเนี่ย
อุ้ยกินเลือดก่อนกินยาทันไหมเนี่ยทันทันทัน โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอห่อแล้ว
ชิบหายแล้วแม่งโผล่มาเดี๋ยว กูต้องหนียังไง
โอ้ยอย่ายิ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูเด้
อุ๊ย
อย่ามายุ่งกับกูเด้ เดี๋ยวนะ โอ้โห
อืม
ถ้าใครเห็นนะคือม่วงมาก
อืม
ม่วงอมชมพูอ่ะ จะบ้าจะบ้า ไอ้ได้จุดเกิดแล้ว จุดเกิดแล้วขอเปิดก่อน อืมแม็กใหม่นี่ผมว่าน่าจะได้ใกล้สุดแค่ตรงนี้แหละศัตรูเยอะจัดวาร์ปมาก่อนก็ได้
ได้ครับ
มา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 มันมาเต็มเลย มันมาแล้วเต็มเลย ทุกคน ทุกคน
แป๊บหนึ่ง
เตรียมรับมือ
ก็แป๊บหนึ่ง
ทุกคนเตรียมรับมือ ทุกคน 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 ขอโทษ
อ๋อระเบิด
ทุกคนผมขอโทษ ผมลืมบอกไปว่าไอ้ม่วงมันตามผมมา อืมยังเถื่อน โอ้โห นี่ไงที่ว่าทำไมแบ็คไมค์มาต้องเวลสิบห้าก่อน แล้วศัตรูเวลสิบห้านี่เอง
อืม
ไปปีนขึ้นไป stamina หมดวะมาที่นี่ต้อง stamina เยอะ
อ๋อ โอ้เดี๋ยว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 
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก ตกไปไกลกว่าเดิม
เดี๋ยวนะ
ขึ้นได้แล้ว
อิจฉาคนมีกระโดด อันนี้เว้ย
อ้าวพี่ไม่อัพเหรอ
ยังนะสิ
โอ้ยพึ่งโคตรเยอะไปแล้วหนีแล้ว
หยุด หยุด ความคิดที่จะไม่อัพกระโดดสองทีเดี๋ยวนี้
<chuckles> กะว่าเดี๋ยวได้ skill นี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะไปไล่อัพไง
เดี๋ยวผมลง
ก็ตีพึ่งดี
ผมลงไปช่วยดีกว่า
กำลังจะตายหมดแล้วเนี่ยมาช่วยหน่อย
ผมลงไปช่วย
จะตายแล้วนี่อ่ะ
พระเอกมาแล้ว
น่ะมาตอนจบเนี่ยพระเอกเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว อะไรอ่ะ
เออ
อืม รู้สึกว่าเขาจะอัปเดต ไอหอนี้ใหม่แล้วให้มันเข้าง่ายขึ้นไม่ซับซ้อน นี่ โอ้โหเยอะจัดเดี๋ยวให้ฟาร์มแล้วกัน ต้องหาประตูครับ น่าจะอยู่นี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ นี่หนึ่งปุ่มละ มีกี่ปุ่ม
ไอห้องกล่องเปิดแล้ว
ตัวนี้มีกล่อง เฮ้ยแหวนมานา
เอาไป ไปห้องก่อน
ใครจะเอา
แหวนมานา โปเต้เลย
เร็ว
อ่ะฉันเหรอ
เอาเลยหยิบให้หมดเลยโปเต้ เอาไปย่อย เอาไป up skill
แหวนมานา เดี๋ยวขอดูก่อน แหวนมานาที่อยู่ในตัวโคตรกระจอกเลย
เออ ลบทิ้งไปเลย
อ๋อโหเพิ่มขึ้นมานิดเดียวขอร้อง
เฮ้ย ยังดีกว่า มันสวยนะ มันมีมุกด้วยเห็นปะ เออ มันเป็นคนตลกมีมุก
แหวนเดิมเพิ่มมานาแปดแหวนต่อมาเพิ่มมานาสิบสอง
เฮ้ย เขาเรียกว่าตามระดับขั้นไง อุ้ยล่วงมา อืม ลำบากแล้ว นี่ เราขึ้นทางนี้เอาง่ายกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียง
อืม
ได้ยินเสียง
เอออะไรวะเมื่อกี้เหมือนเห็นปีก
เปิดไม่ได้
ไม่ใช่ อ๋อ ก็ว่าเหมือนเห็นปีกตัวอะไรโอเค
โอ้ยไฟ อันนี้
อืม
อุ้ยได้ยา มีผึ้งบนนี้ด้วยเหรอ
มีระวังกันให้ดี
เออมีผึ้งบนนี้ด้วย
เฮียข้างบน
ต้อง
มันตีได้ปะ
ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
อ๋อมันตีได้นี่หว่า
เอ้ย
ชอบร่วงตรงนี้
ผมนี่แหละ ล่วงแล้วแหละ
ไอตอนที่กระโดดสูงๆที่มันมีตัวฮุกใช่ไหม ที่มันเป็นดอกสีชมชมพูชมพูอ่ะ
อ่าฮะ อ่าใช่
เมื่อก่อนลำบากมากกว่าจะหดกว่าจะโดดได้
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ล่วงแล้วเหรอ
อะ
ใช่แล้ว
นี่ไง เมื่อก่อนลำบากกว่านี้ ไม่มีตัวไอ้เนี่ย ตัวฮุกอ่ะ เออ ต้องแบบนี้ อัปเดตใหม่แล้ว ก็ลงไป
อืม
ไปไหน
โอ้โห
ด้านล่าง
โลสอง
เป็นทางโดดเลย
เอ๊ะมันทำไมมีทางข้างบนนี่วะ
กลับมาที่
มีสอง
เอ้าไม่ใช่
มีสองประตู
จะเอากลับมาที่เดิม
มีสองปุ่ม
วิ่งไป
สองปุ่ม ตัวไหนบ้างเนี่ย
นี่ไงปุ่มอ๋อหมอมันต้องหาปุ่มเหรอ
อ่า
ไว้
ที่กดให้แล้วปุ่มหนึ่ง
เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ผมเจอปุ่มแล้ว
โอเค ฉันรอหน้าประตู
เออ รอเข้าเลย
ไป
กระโดดสองทีมันบินตลอดเลยวะ
เฮ้ย ไม่
เอา ลงไปทำอะไรอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหดีนะไม่ตกไปไกล
เหลือกี่คนวะเนี่ยที่ขึ้นมาบนเนี้ย
ดีนะไม่ตกไปไกล
กระโดด ผมจะโดดทีไรผมบินตลอดเลย
มา
งงเหมือนกัน
ตก
ถึงแล้ว
เย
ตกลง้มาชั้นเดียวตกลงมาชั้นเดียว
เราวาร์ปขึ้นมานี่เลย
ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองหมดแรงไปแล้ว
สบายแล้ว
อืม อืม
ไหนลองอ่านหน่อยดิ แสงแห่งวันใหม่ส่องลงมาถึงดวงตาสดใสของข้ามองเห็นไกลกว่าเส้นขอบฟ้า ข้ามผ่าน ลากรีเวลวูดที่คดเคี้ยว หูที่โอ้ยอ่านยากว่ะ <laughs> ตัวอักษรมันแบบว่าตัวอักษรจมอ่ะป่าเดี๋ยวเราไปช่วย เอ็น พี ซี กันครับ
เอ้า
ครับผมผมไปเหมือนกันครับ
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนี่ว่าไม่ใช่เดินเมื่อกี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วตกก่อน
ไป สามร้อยเมตรข้างหน้า เดี๋ยวนะบ่อตรงนี้นี่เราไปได้เนาะ ใกล้ถึงแล้ว
ม่วงมาแล้วอะ น้องม่วงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ม่วง
ไม่เป็นไร ไปกันสามคนกันเลย คุณมุดออกแล้วเหรอ
ใช่ครับจะไปแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวผมออกแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องหิวเก็บไว้
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวผมไม่เอา เอ็น พี ซี ก็ไปละ
ครับ
นี่ หนึ่งปุ่ม แล้วก็อีกสองปุ่ม ไปแบบไม่ให้ตาย
ผมไปแล้วดิ
ถึงไหมเมฆ
อือฮึ
เฮ้ยเกือบ ตรงนี้ปะอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะ ต้องลองครับ ต้องลองจุ่ม
เฮ้ย
ต้องลองจุ่มบอกคนสักทีหนึ่ง ไม่ได้เมฆมันต้องไป มันต้องไปอีกจุดหนึ่ง มันเหลืออีกสองปุ่ม
สวยละไม่ถึงแน่
เนี่ยหีบทองคำ
ตรงนี้มีหีบด้วย อุ้ย ของดี นี่เอาไปให้โปเต้ใช้ ไม้เท้าพงไพร เดี๋ยวดู
ๆอันนี้ทำไมกดแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันแล้วมันสีเนี่ย
ดีๆใช้ละ
สรุปมันเป็นสีหรือว่ามันไม่เป็นสีถึงจะ
มันเหลืออีกสองปุ่มน่ะ
ไม่มีอะไร นี่กดไปปุ่มหนึ่งแล้วนะตรงเนี้ย
ใช่ มันต้องกดให้ให้มันไม่มีสีอ่ะ นี่ตรงไหนกดตรงไหนละ
โอเค กดตรงนี้อะตรงตรง
อ๋อเหลืออีกปุ่มหนึ่งข้างหน้าผมเนี่ย
โดนไม้แทง
เดี๋ยวผมหาจุดก่อน บินยังไงดีวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะบินได้อยู่
เกลียดบ่อดำๆนี่มาก
คือบ่อน้ำคำ โดนทีนิด ขึ้นมาไม่ได้เลย
เดี๋ยวสองปุ่มเอ้ยนี่ใช่เหรอ นี่กด
นี่ไง ตรงนี้ไงที่ผมอยู่เนี่ย
เอ้า
กำลังไป
กดเรียง เอากำลังไป
ไปรอรับป้าได้เลย
ป้า ไปไปทางไหนวะเนี่ยสวยละ
นี่ไง ผมกำลังไปรับป้า ป้านักกวี วันโลลี่คู่กวีขี่ฮอนด้า
นี่ป่ะพี่
รออะไรอ่ะ
เอาทุบดิโอ้โห้
มาแล ว ตอนนี้เราได้ เอ็น พี ซี มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะแล้วกลับบ้านเลยดีกว่า ไป หรือว่าเราจะล่าแย้ก่อนไป
เฮียที่นี่มันดินแดนพี่อูก้ากูออกไงเนี่ย
นี่ใครนอนตรงนี้ก็ได้กลิ่นส้วมนะครับเพราะว่านอนข้างๆส้วมเลย อ่ะมีที่นอนแล้วนะป้า โอ้โห มี quest กิจอีกนะเนี่ยมี quest อะไรเยอะแยะไปหมด นี่กระเป๋าเราต้องฆ่าสัตว์เลื้อยคลานต้องใช้ทั้งหมดหกชิ้น จะทำได้ สักตัวดีกว่าสักตัว
มือด้านเนี้ยด้านเนี้ย
เนี่ยมันมาแล้ว
ปิ้ว
โอ้ย
เออ
เวลสิบห้า ยังทึก
มา
เลือดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วมันหนีไปแล้ว วิธีการนะเราต้องลงไปเอาตีนไปจุ่มเอาตีนไปจุ่มทีหนึ่ง ให้มันได้กินตีนเรานี่นี่นี่จะแบบนี้ เอ๊ะจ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 ะมันรู้อ่ะมันรู้ดีอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
<chuckles>
นั่นไงมาแล้วนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
มาแล้วนี่ไง
ไหนอะ
มันจับสแกนแล้วนี่ไง
ไปแล้ว
ต้องใช้คาถาเวท ระวังที่มันพ่นไอ้นั่นมาใส่ละ ผมเมฆมางั้นเลยเหรอ เหนือเมฆจริงๆว่ะตามชื่อเลย
นี่ไงอ่า
มันต้านทานอ่ะมันต้านทานมันต้านทาน
ไม่เป็นไรมัน
ต้องอะไรดีวะ
มี damage อยู่นะ อู้อู้อู้
งับหัวพี่
ทีเดียวเลี้ยวเข้าโรงอ่ะ
อื มไม่อยากเป็นภาระเพื่อนเลยอะ
เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่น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 
นี่นี่นี่
โอ้โหเลือดมันแทบจะไม่ลดเลยอะ มันตายยากจังวะ
เฮีย มันใช่คู่ต่อสู้ของเลเวลเราหรือเปล่านะ
อืมเราเวลน้อยเกิน อู้อู้มัน warp มัน warp ผมว่าอาจจะมีวัน one hit แล้วก็สามคิวอะ ต้องระวังให้ดีนะอยู่กันอยู่ห่างกันไว้อยู่ห่างกันไว้
ไม่ยืนใกล้แล้วกัน
อย่าอยู่เป็นก้อน
เลิกมุดดินดิ ยืนบนรูปปั้นนะ
เอามันมุดดินนี่ว่ะเนี่ย เนี่ย เราต้องยิงลูกธนูระเบิดใส่มัน มึงอยู่ไหน โคตรไอ้เข้มึงอยู่ไหนออกมา กูแค้นมึงกูแค้นมึงเฮียกูแค้นมึงมึงทำให้กูเป็นแบบนี้ กูแค้นมึง
เฮ้ยเอ๊ะไม่อยู่ด้วยกันนะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ง
น่ากลัวมากเลย
กระโจนมาทีเดียวตายสามไม่เอานะเมฆลงไปทำอะไรขึ้นมา
เดี๋ยวจัด
ขึ้นมา แถวนี้ไม่มีจุดวาร์ปนะ
ไอ้ไอ้นี่มันจะถอยไปขนาดนั้นไหม มันจะถอยไปเรื่อยๆปะ
มันก็อยู่แถวนี้แหละ ตัวนี้ปะคนละตัวกัน
เปิดตัว
โอ้พอจะได้แต่ละตัวเราโคตรลำบาก บอกไปเลยว่าผมมาข้ามตรงเนี้ยไปเลยอ่ะผมไม่สู้ไอ้พวกเนี้ยก็ไปเอาไอ้ชุดหนังที่ว่าโอ้มืดแล้วว่ะ
แม่ง โอ้ สู้กันจนดึก
ผมมี ผมมีแสงอยู่ นี่ผมมีแสงอยู่ แหมถ้าหิวแสงก็มาเอาที่ผมได้ ไหนอะไปไหนแล้ววะ
โอ้ย อือหือ
อืม
ลำบากเนาะ มันจะตายแต่ละที
อืมไฟสองผม
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะ drop กี่อันวะเนี่ยเมฆอย่าลงไปในบอเมฆอย่าลงไปในบอขึ้นมา ตายนะตายนะ stamina หมดนะ
ผมลงได้ผมลงได้
ไม่มีใครชุบเว้ยชุบไม่ได้
ผมลงได้
มันชุบไม่ได้เมฆมาทางนี้มาทางนี้มาฝั่งนี้
มันเป็น มันไปอยู่ตรงนู้นนะ
มาฝั่งนี้ มันยิ่งไปไกลไงเราไปไกลมันก็ไปไกลตามเรา
อืม
เราต้องยืนตรงเนี้ยแถวเนี้ย มาเด้มาเด้พนม มีไม้ไหมทำแคมป์ไฟแถวนี้ด้าน นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตัวนี้
อีกตัวใหม่แล้ว
มันอยู่คู่กันเมื่อกี้นี้นี่ไง
อุ้ยนี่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 มาแล้ว
ทำไมมันไวจังวะ เอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินเมฆอย่าลงไปทางนั้นเมฆอย่าลงไปบอขึ้นมา
นี่มันหายตัวเอง
เฮ้ยตกใจหมด
โอ้ยเต็มหัว ไม่โดนเลย
เฮ้ย ไอหมอนี่มันเล่นเป็นว่ะ
มันเล่นเป็นเป็นผู้เล่นเก่า อันนี้เรามาล่าโคตรไอเคนะครับแต่โคตรไอเคนี่คือแบบว่าจูเก่งมาก ไปซ้ายทีไปขวาที
เราก็ถอยมาแล้วมายืนอยู่ตัวแถวเนี้ยมันยืนอยู่นะมันยืนอยู่มันครับ
ไปไหนเหรอ มันชอบมันชอบให้เราอยู่ตรงประมาณขอบขอบบ่ออะ นี่ป่ะ คนละตัวกัน ไอตัวนี้ไม่ยอมมาหาเรามีจะมีตัวดึง นั่นไปไหนแล้ววะเมฆ เมฆขึ้นมา เอ้า
เพื่อนมาแล้ว
ไวแท้วะ
เฮ้ยมาแล้ว
นี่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 
เอา
มันหนีเร็วมาก ระวังนะระวังนะ อามันมันขึ้นมาแล้ว มันโกงไงมันโกงอ่ะเราต้องไปหาบ่อตื้นๆน่ะบ่อลึกๆมันก็ดำเก่งมาก
โอ
ไอหม้อนี่มันโกง
เราต้องถอยมายืนแถวๆเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่มาอีกอะ
มาแล้ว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 
อุ๊ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะมันดำดินได้เนี่ย มันจะตายแล้วจะตายแล้ว อีกนิดเดียวจะตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อยก็ซิล่าตายเรียบร้อย
สักที
โอ้โหได้แค่สี่อัน แล้วกระเป๋าต้องใช้กี่อันวะหก
แปดหรือเปล่า
หกหกอัน แล้วกว่าจะได้แต่ละอันเนาะแล้วเรามีเพื่อนกี่คน
ลากอีกเหรอ
ผมว่าเราไป หาเครื่องฟอกหนังน่าจะง่ายกว่าฟาร์มไอตัวเนี้ย นี่ศพใครเอ่ยศพใครเอ่ย เดี๋ยวมีคอยเท่าไหร่โอ้มีคอยพันหก บ้าบอมาก เมฆเมฆ เมฆ
ไม่ใช่ละ
เมฆรอเก็บคอยอย่างเดียวใช่ไหม
ย่อยทุกอย่างอะที่ขวางหน้าตรงนี้โอ้โหยังจะไปเอาอีกศพอีกเหรอ
เออไปเอาอีก ไหนๆก็มาแล้ว นี่ไงเจอศพแล้ว อยู่กลางบ่อพอดีอู้เกือบร่วง อันนี้ไม่มีอะไร เก็บไปยังเมฆ เจ้าอีกเหรอ
เฮ้ยโอ้โหโดนดูดพี่
เมฆขึ้นมา เมฆขึ้นมาเมฆขึ้นมาอย่าเพิ่งตายไม่นะ เกิดใหม่เลย
ได้อีกศพ
แล้วศพอยู่ไหนวะนะศพอยู่ฝั่งนี้เหรอ เนี่ยพี่เก็บให้ โคตรน้อย ไปนั่งเล่นดนตรีกันก่อนเลิกดีกว่า โปเต้ไปคราฟพินมาอันหนึ่งไม่ใช่พินดิคราฟอะไรวะฮับ ฮับฟูฮับฟูอะ
มันอยู่ที่ไหนอะอ๋อเนี่ย
เอ็น พี ซี อะเอ้นี่เราก็ได้เครื่องดนตรีมาสามชิ้นแล้วขาดกองอย่างเดียว ขาดกองก็ครบวงแล้วเนี่ย นั่นละ สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ที่ห้าเดี๋ยว part ที่ห้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วย วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ลากันไปด้วยบทเพลงเพลงอะไรวะ
อะไรกันแสงเนี่ย
ตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่
ยอด ยอดไพรมิมืดโอ้ my god
ยอดไพร มิด ไพรมืดเหรอ
ไพรมืด
มันชื่อว่ายอดไพรมีดไม่ใช่เหรอ
ภาษาไทยชื่อแบบอย่างเท่มีดเหรอ
มีด
เดี๋ยวนะถ้าไพรมีด
เออยอดไพรมีด และสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า part ที่ห้านะครับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ นะลากันไปด้วยเพลงเพราะๆนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ เช้าพอดีเลย
สว่างแล้ว
เออ
โอ้
ไปกลับบ้านนอนดีกว่า ไปหมดเวลาแล้ว